สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเลือกไฟล์ในโปรแกรม Premiere Pro นะเวลาเราจะเลือกไฟล์จากแท็บโปรเจกต์เนี่ยลากมาลงไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมี trick อยู่ trick หนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่รู้แน่นอนนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการทำกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ trick trick หนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆมากที่สุดก็คือ trick นี้เนี่ยแหละบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วหรือบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะแต่ผมคิดว่าการทำงานของเราจริงๆเนี่ยเราควรรู้เอาไว้นะ trick นี้นะผมว่าทีเด็ดแน่นอนนะ trick ที่ผมจะแนะนำก็คือเวลาเราจะลากไฟล์ลงที่ไทม์ไลน์เนี่ยผมไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยสังเกตไหมสมมุติเราลากอย่างนี้นะแล้วเราก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ใช่ไหม เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาเราลากคลิปลงไทม์ไลน์เนี่ยมันก็จะเรียงบางทีเนี่ยทำไมมันเรียงแปลกๆเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาขึ้นก่อนให้เรานะอ่าสมมติเราเลือกอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่าอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือถ้าเกิดเราไม่รู้ใช่ป่ะล่ะอ่าเราเปิดมาอย่างเงี้ยเราต้องการเลือกคลิปอย่างนี้เราเอาคลิปนี้เราต้องการเอาสี่คลิปแรกแล้วเราก็ลากลงมาเฮ้ยทำไมมันไม่เรียงเลขให้เราวะอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเราอาจจะเลือกอย่างนี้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  แต่มันไม่ยอมเรียงให้เราใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเรียงยังไงใช่ไหมเวลาเราลากคลิปลงไทม์ไลน์เนาะสิ่งที่ผมต้องการจะบอกก็คือสมมุตินะเวลาเราจะลากไฟล์อะไรลงไทม์ไลน์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ลากทั้งโฟลเดอร์นะถ้าเกิดเราอยากจะเลือกแค่บางไฟล์เนี่ยที่เรา Import เข้ามาเนี่ยก็คือเพื่อนๆคลิกไฟล์ไหนก่อนสมมุติเราเลือกคลิปนี้ก่อนเลขแปดแล้วคลิปต่อไปเนี่ยเราเลือกคลิปเลขสี่เลขหนึ่งอย่างเงี้ยเรากดคลิกเลือกไฟล์ไหนก่อนเนี่ยเวลาเราลากลงมาที่ไทม์ไลน์เนี่ยมันจะเรียงตามที่เราคลิกนะเออนี่ทีเด็ดเลยอ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมคลิกอะไรนะผมมีคลิกเลขแปดเลขสี่เลขหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วผมกด Control ค้างแล้วผมจะเลือกหกด้วยอีกหนึ่งคลิปแล้วกันก็กลายเป็นสี่คลิปก็คือถ้าเกิดจะเรียงก็คือแปด สี่ หนึ่ง หกนะอ่าเพื่อนๆมาลองดูนะว่ามันจะเรียงตามที่เราต้องการไหมอ่าเราก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์นี่ครับ เห็นไหม แปด สี่ หนึ่ง หกอย่างที่ผมบอกนี่คลิปที่แปดคลิปที่สี่คลิปที่หนึ่งคลิปที่หกนี่เห็นไหม trick นี้ก็คือถ้าเกิดคนทำแบบปกติเนี่ยคนตัดงานไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตเลยก็ได้อาจจะตัดงานมาห้าปีสิบปีเนี่ยยังไม่รู้เลยก็มีนะผมว่ามีแน่นอนบางคนเนี่ยที่ยังไม่รู้นะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่าเราอยากจะให้ไฟล์ไหนเนี่ยมันเรียงอันดับแรกเนี่ยเราเลือกไฟล์นั้นก่อนสมมุติเอาง่ายๆเลยสมมุติถ้าเกิดเราอยากจะเลือกเก้าไฟล์นี้เนี่ยแต่เราจะกด Ctrl A เนี่ยทั้งหมดเลยไม่ได้เพราะว่ามันติดโฟลเดอร์อื่นติดไฟล์อื่นเนี่ยเราจะเอาแค่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยแล้วให้มันเรียงหนึ่งถึงเก้าเราก็กดที่เลขหนึ่งแล้วกด Shift ค้างแล้วก็เลือกที่เก้านะมันก็จะเลือกหมดอย่างนี้แล้วเราก็ลากลงที่ไทม์ไลน์ เห็นไหมมันก็จะเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อย่างนี้เลยอ่าสมมุติเราอยากจะได้ห้าเราเรียงแล้วเราเรียงตั้งแต่ตอนที่เราเลือกแล้วเราอยากได้ห้าก่อนแล้วเราอยากได้เลือกแปดเราอยากเลือกสองเลือกหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะลากลงมาเห็นไหมห้า แปด สอง หนึ่งอ่ะง่ายๆวิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครรู้อ่ะก็คือโอเคเลยอ่ะสมมุติเราเปิดเป็น thumbnail อย่างงี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราอยากจะเลือกไฟล์ให้มันเรียงเลยเนี่ยเราก็เลือกตั้งแต่ตอน thumbnail ตรงนี้นะเราอยากจะได้อ่าคลิปนี้คลิปนี้ให้มันเรียงตามที่เราเลือกอย่างนี้เลยคลิปนี้คลิปนี้อ่ะแล้วเราก็ลากลงอ่ะเห็นไหมมันก็จะเรียงเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมเลือกคลิปนี้ก่อนคลิปที่เก้าเนี่ยแล้วก็คลิปที่สี่เนี่ยมันก็จะเรียงตามนี้เลยเห็นไหมนี่แหละวิธีนี้แหละที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆถ้าเกิดรู้ไว้เนี่ยผมว่าช่วยในการทำงานได้เยอะมากแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเริ่มทำงานแรกๆเนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้นะผมก็ได้แต่กดกดกดคลิกคลิกคลิกเข้าบางทีลากเข้าทั้งโฟลเดอร์บางทีลากเข้าอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมคลิปมันเรียงแปลกๆวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมานั่งสังเกตดูลองคลิกทีละสองไฟล์สี่ไฟล์ดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้นี่หว่าอ่ะอันนี้คือเรียนรู้ด้วยตัวเองก็เลยอ่ะทำคลิปมาบอกเพื่อนๆแล้วกันผมว่าหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะเพิ่งเริ่มเนี่ยหรืออาจจะตัดงานไปสักพักแล้วเนี่ยแล้วยังไม่รู้เนี่ยถ้ารู้เนี่ยอันนี้ก็คือจะช่วยทำงานได้เยอะมากก็คือเราคลิกไฟล์ไหนก่อนมันจะเป็นไฟล์นั้นเรียงตามลำดับเนาะเออก็ง่ายๆแบบนี้นี่แหละสำหรับคลิปนี้แล้วกันเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับสามารถอุดหนุนไฟล์เทมเพลตของผมได้นะก็มีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบเนาะใครสนใจนะครับดูวิดีโอแนะนำที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ